มาแล้วมาแล้ว
อุ้ยใกล้ไหมนี่ อุ้ยภาพนี้สวยภาพนี้สวยอุ้ยตัวใหญ่จังเลยอยากลงไปจังเลย อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่แฮะ อุ้ยในภาพตัวบักใหญ่นะใกล้นะใกล้ๆนะใกล้นะ
ไม่พลาดจริงเลย
อุ้ยตัวบักใหญ่นะอุ้ยสวยเลยภาพนี้สวย สวยมากสวยมาก นี่ใกล้ๆนะใกล้ๆกล้องนะ นี่นะ โอ้มันกินอาหาร